อ่ะสำหรับหัวข้อต่อจากเรื่อง การเตรียมสารละลายจะเป็นหัวข้อเรื่อง สมบัติบางประการของสารละลาย ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะออกข้อสอบที่ สี่ ข้อด้วยกัน อ่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้รู้เรื่องเราต้องแยกให้ออกก่อนว่า ตัวไหนคือตัวทำละลาย ตัวไหนคือตัวถูกละลาย อ่ะ ซึ่งเราเคยเรียนจากเรื่องสารละลายมาแล้ว ทุกคนน่าจะแยกกันออกแล้ว <coughs> อ่ะ ครูยกตัวอย่างสารละลายที่รู้จักในชีวิตประจำวันมาให้ เช่น น้ำเกลือ น้ำเชื่อม น้ำโกโก้ อ่ะ โดยที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือเนี่ยจะมีตัวทำละลายก็คือน้ำ มีสูตรทางเคมีก็คือ เอช ทู โอ ส่วนตัวถูกละลายก็คือจะเป็นเกลือ สูตรเคมีก็คือโซเดียมคลอไรด์ อ่ะ ครูอยากถามว่า นักเรียนคิดว่าอนุภาคของสารละลายและสารบริสุทธิ์ซึ่งเป็นตัวทำละลาย มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคต่างกันหรือไม่ โดยที่สารละลายของเรานี้ก็คือน้ำเกลือนะครับ อ่า แล้วก็สารบริสุทธิ์ของเราก็คือซึ่งเป็นตัวทำละลายนี้ก็จะเป็นน้ำ อ่า อ่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสารสองนี้ สารสองตัวนี้มันไม่เหมือนกัน แสดงว่าอนุภาคมันก็จะต่างกัน โดยที่น้ำเกลือมันจะประกอบไปด้วยน้ำกับเกลือ จึง ทำให้มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค สองอย่างก็คือของตัวถูกละลายและตัวทำละลาย ส่วนน้ำเนี่ย มีแค่น้ำเป็นองค์ประกอบ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของตัวทำละลายเท่านั้น ทำให้ น้ำเกลือมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากกว่าน้ำนั่นเอง ต่อไปนะครับ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของสารเนี่ยมีผลต่อจุดเดือด จุดหลอมเหลวของสารหรือไม่ อ่ะครูจะยกสองตัวอย่างมาสองแบบด้วยกันก็คือจะมี โดยที่บีกเกอร์แรกครูจะให้เป็น นมข้นหวานบีกเกอร์สองจะ เป็นนม อ่ะ ถ้านำทั้งสองบีกเกอร์ไปต้มเนี่ย นักเรียนคิดว่าอะไรจะเดือดก่อนกัน อ่ะ ซึ่งแน่นอนนักเรียนก็น่าจะตอบได้ว่าก็คือนมนั่นเอง อ่ะ แต่ว่าเพราะอะไรมาดูกัน อ่ะ โดยที่นมเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยแค่ นมเพียงแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับ ส่วน นมข้นหวานเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย นม น้ำตาลใช่ไหม แล้วก็สารอื่นๆอีกอ่ะซึ่งในน้ำนมเนี่ยมันมีแค่หนึ่งอย่างใช่ไหมส่วนในนมข้นหวานเนี่ยมันมีตั้งประมาณสามอย่างอ่ะซึ่งมันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคที่เยอะมากทำให้จุดเดือดและจุดหลอมเหลวมันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยส่วนนมเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของมันก็จะต่ำๆนั่นเองทำให้นมเลยเดือดก่อนนมข้นหวานอ่ะอ่ะถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคสูงเนี่ยอย่างที่กูอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับจะส่งผลให้สารเนี่ยมีจุดเดือดที่สูงขึ้นแล้วมีจุดหลอมเหลวที่ต่ำลงอีกแบบหนึ่งนั่นเองอ่ะต่อไปอ่ะเรามาดูนิยามของคำว่าสมบัติบางประการของสารละลายนะครับอ่ะนิยามของมันบอกว่าเมื่อนำสารใดๆไปละลายในตัวทำละลายสารละลายที่ได้จะมีจุดเดือดสูงขึ้นและจุดเยือกแข็งต่ำลงกว่าจุดเดือดและจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายนั้นเช่นน้ำบริสุทธิ์จะมีจุดเดือดที่หนึ่งร้อยจุดเยือกแข็งที่ศูนย์องศาเซลเซียสถ้านำสารใดๆไปละลายในน้ำสารละลายที่ได้จะมีจุดเดือดที่สูงกว่าหนึ่งร้อยองศาและมีจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่าศูนย์เสมอซึ่งคุณสมบัติของสารละลายในข้อนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติของสารละลายคอลลิเกทีฟอ่ะ <coughs> เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้อ่ะอย่างที่นมข้นหวานของเราเราเติมพวกน้ำตาลลงไปเราเติมพวกน้ำตาลลงไปเติมนมลงไปแล้วก็แล้วก็สารตัวอื่นๆอ่ะมันก็จะทำให้สารละลายที่เราผสมน้ำเนี่ยน้ำของเราก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็คือมันจะเดือดยากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีจุดเยือกแข็งที่ลดลงก็คือมันจะโดนแช่แข็งได้ยากขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วเรามาดูอีกก็คือ ข้อที่เราต้องทราบเกี่ยวกับคุณสมบัติคอลลิเกทีฟนะครับก็คือจุดเดือดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยและจุดเยือกแข็งที่ลดลงจะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวทำละลายเพียงอย่างเดียวไม่ขึ้นกับชนิดของตัวถูกละลายอ่ะยกตัวอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้ก็คือนมข้นหวานมันก็จะขึ้นอยู่กับแค่น้ำเพียงอย่างเดียวก็คืออุณหภูมิน้ำมันจะเพิ่มส่วนอุณหภูมิน้ำตาลกับนมพวกนี้ก็ไม่เพิ่ม อ่ะ ต่อมาก็คือจุดเดือดที่เพิ่มและจุดเยือกแข็งที่ลดจะแปรผันตรงตามความเข้มข้นของสารละลาย ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ถ้าเรามีน้ำแล้วเราเอาไปผสมกับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ จุดเดือดของเรา จุดเดือดของเราก็จะเพิ่ม ขึ้น ไปเป็นที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส จากที่จุดเดือดของน้ำแค่ หนึ่งร้อย อ่ะ และถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นให้มันเข้าไป อ่ะ สมมติ น้ำบวกกับไฮโดรคลอริกที่ความเข้มข้น สอง โมลาร์ อ่ะ อุณหภูมิของน้ำก็จะเปลี่ยนไปอีก ก็จะเพิ่มขึ้น ไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนั่นเอง อ่ะ เด็กๆจำ concept ของสมบัติบางประการไว้ก็คือ เมื่อเราเติมสารลงไปในน้ำหรือตัวทำละลายต่างๆนะครับ จุดเดือดและจุดเยือกแข็งอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเสมอ อ่า จำไว้นะ จำไว้นะ อาจจะมีในข้อสอบ อ่ะ ต่อไป part ทฤษฎีก็จบแล้ว อ่ะ ต่อไปมาดูที่ part คำนวณ part คำนวณกัน อ่ะ part คำนวณมันมีอยู่สองสูตรก็คือสูตรหาจุดเดือดและสูตรหาจุดเยือกแข็ง อ่ะ ซึ่งเราสามารถหาได้จากสูตรนี้ก็คือ อุณหภูมิของจุดเดือดของสารละลายลบกับจุดเดือดของตัวทำละลายเท่ากับ เค บี เค บี นี่ก็คือค่าคงที่นั่นเองที่โจทย์จะกำหนดมาให้ คูณกับ M M ก็คือโมลาร์ เด็กๆจำสูตรโมลาร์ได้ไหมอ่ะ สูตรโมลาร์ก็คือนี่ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ มวลของตัวถูกละลายคูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย ดับเบิลยู สอง ก็คือมวลของตัวทำละลายคูณด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูกละลาย อ่า นี่คือตัวแปร เด็กๆก็จดไว้เพื่อทำแบบฝึกหัด อ่ะ มาดูในแบบฝึกหัดกัน ดูข้อนี้เขาบอกว่าเมื่อเติมโซเดียมคลอไรด์ก็คือเติมเกลือลงไปจำนวนหนึ่งลงในน้ำ จุดเดือดและจุดเยือกแข็งของสารละลายจะเป็นเช่นใด อ่ะ อย่างที่ครูบอก เมื่อเราเติมสารอะไรก็แล้วแต่ลงในตัวทำละลายจะทำให้จุดเดือดและจุดเยือกแข็งของมันน่ะเพิ่มขึ้นใช่ไหมเอ่ย ซึ่งมาดูข้อนี้ข้อแรกเขาบอกว่า จุดเยือกแข็งเพิ่มขึ้นจุด เอ้ยจุดเดือดเพิ่มขึ้นจุดเยือกแข็งเพิ่มขึ้น ข้อสองเขาบอกว่าจุดเดือดลดลงจุดเยือกแข็งลดลงจุดเดือดเพิ่มขึ้น จุดเยือกแข็งลดลงจุดเดือดลดลงจุด เยือกแข็งเพิ่มขึ้นอ่าซึ่งในข้อนี้เด็กๆจะตอบอะไรเอ่ย อ่ะเมื่อเติมลงไปอ่ะ มันก็จะไปสอดคล้องกับตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเมื่อเราเติมสารลงไปอ่ะ จุดเยือกแข็งเอ้ยจุดเดือดของเราก็จะเพิ่มมากกว่าหนึ่งร้อยและจุดเยือกแข็งมันก็จะต่ำกว่าศูนย์องศาแสดงว่า ข้อนี้ มันก็ต้องตอบ ข้อสามก็คือจุดเดือดเพิ่มขึ้นจุดเยือกแข็ง ลดลง อ่ะเรามาดูในส่วนของการคำนวณกัน อ่ะดูโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า จงหาจุดเดือดของสารละลายซึ่งประกอบไปด้วยสารหนักยี่สิบสี่กรัมละลายในน้ำหกร้อยกรัมอ่ะ เรารู้เลยใช่ไหมครับว่าน้ำเนี่ยคือตัว ทำละลายส่วนสารหนักเนี่ยก็คือตัวที่ถูกละลาย โดยที่เขาบอกว่าสารนั้นมีน้ำหนักโมเลกุลที่ห้าสิบแปดกรัมและ น้ำบริสุทธิ์เดือดที่อุณหภูมิ เก้าสิบเก้าจุด เจ็ดสอง องศาเซลเซียสแล้วก็มีค่า เค บี ให้ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง องศาเซลเซียส อ่ะ อันดับแรกเราก็ แทนสูตรมาก่อนเลยเขียนสูตรลงไปก่อนคิดอะไรไม่ออกก็คืออุณหภูมิของ สารละลาย ลบกับอุณหภูมิของ ตัวทำละลาย ตัวทำนะครูเขียนแค่นี้ เป็นที่เข้ารู้กันก็คือเท่ากับ เค บี คูณด้วย โมลาร์ของเรา โดยที่สูตรโมลาร์ของเราก็คือ ดับเบิลยู สอง ก็คือ มวลของตัวถูกคูณด้วย หนึ่งพัน หารกับ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ มวลของตัวทำละลายคูณด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูก อ่าเดี๋ยวครูเขียน เลเบลให้ก็คืออันนี้จะเป็นตัวถูก มวลของตัวถูกอันนี้จะเป็น มวลโมเลกุลของตัวถูก ส่วน ดับเบิลยู หนึ่ง ก็จะเป็น มวลของตัวทำ อ่าทีนี้เราก็แทนค่าลงมา ข้อนี้เขาให้หาจุดเดือดของสารละลายใช่ไหมเอ่ย อ่า ดูซิเราจะหายังไง อ่า จุดเดือดของสารละลายก็คือ อุณหภูมิของสารละลายเรายังไม่รู้เราก็ติดค่าไว้ใช่ไหมครับ อุณหภูมิของสารละลาย ลบกับอุณหภูมิของตัวทำละลาย อ่า ซึ่งข้อนี้เขาบอกมาแล้วคือ ตัวทำละลายของเราก็คือน้ำก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด องศา เก้าสิบเก้าจุด เจ็ดสอง องศาเซลเซียส อ่า ค่าคงที่โจทย์เขาก็ให้มาแล้วก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อ่า คูณด้วย อ่า ทีนี้มวลของตัวถูกใช่ไหมครับ มวลของตัวถูกก็คือสารหนักข้อนี้ใช่ไหมครับ สารนี้ก็คือตัวถูกก็คือ ยี่สิบสี่ กรัม คูณด้วย หนึ่งพัน อ่า มวลของตัวทำก็คือนี่เขาก็ให้มาแล้วคือ หกร้อย ก็คือน้ำ คูณกับมวลโมเลกุลเขาก็บอกมาแล้ว นี่คือ ห้าสิบแปด ง่ายๆ ส่วนมากโจทย์เขาประมาณนี้ครับ เขาบอก เขาบอกมาให้หมดแล้ว เราแค่แทนค่าลงไปให้ถูก อ่า ข้อนี้แล้วก็มาคิดเลขกันก็คือ ศูนย์ ตัด ศูนย์ อ่ะ หก หนึ่ง เป็น หก หก สี่ เป็น ยี่สิบสี่ มีอะไรตัดได้อีกไหมเอ่ย ไม่สอง น่าจะตัดได้อยู่ สอง สอง เป็น สี่ สอง เท่าไหร่เป็น ห้าสิบแปด เอ่ย สอง สอง เป็น สี่ สอง ยี่สิบเก้า เป็น ห้าสิบแปด อ่ะ น่าจะตัดไม่ได้แล้ว <coughs> น่าจะได้แค่นี้ อ่า แล้วก็มาเขียนขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง คูณด้วย สอง คูณ สิบ เป็น ยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบเก้า ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมก็ชักลงมาเลย อุณหภูมิของสารละลาย ลบกับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง องศาเซลเซียส อ่ะ ทีนี้เราก็คิดเลขฝั่งนี้ออกมา อ่ะ ยี่สิบหารยี่สิบเก้า มันจะได้ ศูนย์จุดหกเก้า อ่า ตัวนี้หารกันมันจะได้ ศูนย์จุดหกเก้า ศูนย์จุดหกเก้า คูณ ศูนย์จุดหกเก้า คูณกับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง อ่า มันจะได้เป็น ศูนย์จุดสามห้า โดยประมาณ สองตำแหน่ง อ่า ฝั่งนี้ก็ชักมาสารละลายลบกับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง องศาเซลเซียส อ่ะ เราต้องการให้อุณหภูมิ เราต้องการหาอุณหภูมิของสารละลายใช่ไหมครับ เราก็ย้าย เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง อ่ะ ฝั่งนี้มันเป็นลบอยู่ใช่ไหม ถ้าเราย้ายไปอีกฝั่งจากที่มันเป็นลบ มันก็จะกลายเป็นบวก อ่ะ จะได้ว่าอุณหภูมิของสารละลายเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า บวกกับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง อ่า เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง อ่า มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เจ็ด องศาเซลเซียส อ่า เราก็ได้คำตอบออกมาแล้ว อ่า ได้ตรงกับที่เขาเฉลยเลย อ่า ไปดูตัวอย่างข้อต่อไป อ่า ต่อไปจะเป็นการหาจุดเยือกแข็งนั่นเอง เขาบอกว่าข้อนี้จงหาจุดเยือกแข็งของสารละลายที่ประกอบไปด้วยเอทิลีนไกลคอล สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม ละลายในน้ำ สามพันสองร้อยสอง กรัม แล้วก็ให้ค่า เค เอฟ มาของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหก แล้วก็จุดเยือกแข็งของน้ำก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส แล้วก็ให้น้ำหนักโมเลกุลของเอทิลีนไกลคอลมาเท่ากับ หกสิบสอง โมล อ่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนเป็นตัวทำตัวไหนเป็นตัวถูก อ่ะ ซึ่งข้อนี้เอทิลีนไกลคอลมีมวลน้อยกว่าน้ำใช่ไหมครับ แสดงว่าน้ำจะเป็นตัวทำละลาย และเอทิลีนไกลคอลจะเป็นตัวที่ถูกละลาย อ่ะ เราก็เขียนสูตรมันมาเลย อ่ะ อ่ะ แล้วข้อควรระวังนะครับ ตรงอุณหภูมิของสูตรหาจุดเดือดกับจุดเยือกแข็งมันจะไม่เหมือนกัน จุดเดือดเราจะเอาอุณหภูมิของสารละลายตั้ง ส่วนจุดเยือกแข็งเราจะเอาอุณหภูมิของตัวทำละลายตั้งนะครับ ตัวทำตั้งลบด้วยอุณหภูมิของสารละลาย อ่ะ ส่วนมากเด็กๆจะผิดตรงนี้กันเยอะ เท่า แล้วก็เท่ากับคูณด้วยกับ เค เอฟ คูณกับเหมือนเดิม หาโมลแล้วก็คือ ดับเบิลยู สอง ก็คือมวลของตัวถูกคูณด้วย หนึ่งพัน หารกับ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือมวลของตัวทำคูณด้วยกับมวลโมเลกุลของตัวถูก อ่า แล้วก็เลเวลเข้าไปก็คือตัวถูก ตัวทำ แล้วก็ของตัวถูกนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าหา อ่ะ ตัวทำข้อนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับ ตัวทำก็คือน้ำ เขาบอกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำเท่ากับศูนย์อ่ะ แล้วก็แทนศูนย์ลงมา แล้วก็ลบด้วยอุณหภูมิของสารละลาย เท่ากับ เค เอฟ ข้อนี้เขาให้มาก็คือ หนึ่งจุดแปดหก คูณ วงเล็บ อ่ะ ดับเบิลยู สอง ของเราก็คือมวลของตัวถูกที่เขาให้มาก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คูณ หนึ่งพัน อ่ะ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือมวลของตัวทำก็คือ สามพันสองร้อยสอง คูณกับมวลโมเลกุลของตัวถูก ซึ่งเขาให้มาก็คือ หกสิบสอง นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ก็ให้มันเป็นปัญหาของคณิตศาสตร์ ดูซิว่าเราสามารถตัดเลขไหนไปได้บ้าง เราเอาแม่สองตัดได้ไหมข้อนี้ อ่า สอง แม่สองตัด หนึ่งพัน ได้เท่ากับ ห้าร้อย แม่สองตัด สาม หกสิบสอง ได้เท่ากับ สามสิบสอง อ่ะ แม่สองตัดกัน สองตัวนี้ใช้แม่สองตัดกันเหมือนเดิมก็คือ แม่สองตัด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้เท่ากับ สองร้อยสามสิบเก้า แม่สองตัด สามพันสองร้อยสอง ได้เท่ากับ หนึ่งพัน อ่า เท่าไหร่นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ น่าจะได้ประมาณ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ น่าจะได้ หนึ่งพันหกร้อย อ่า ทีนี้ก็ให้เป็นปัญหาของคณิตศาสตร์เหมือนเดิม สองสามเก้า คูณ ห้าร้อย หนึ่ง หนึ่ง เก้า มันจะได้ หนึ่งแสนห้าร้อย หารกับ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง คูณกับ สามสิบสอง ห้าหมื่น อ่ะ คูณกับ หนึ่งจุดแปดหก ฝั่งนี้เราก็ชักลงมาเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์ ลบกับอุณหภูมิของสารละลายที่เราต้องการหา อ่ะ เท่ากับ หนึ่งแสนเก้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หารกับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง มันจะได้ประมาณ สองจุดสามสาม มันก็จะเป็น หนึ่งจุดแปดหก คูณ สองจุดสามสาม อ่า ฝั่งนี้ก็ชักลงมาเหมือนเดิม สองจุดสามสาม คูณ หนึ่งจุดแปดหก มันได้เท่ากับ สี่จุดสามสาม ฝั่งนี้ก็ชักลงมาเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ <coughs> เราต้องการให้ได้อุณหภูมิของสารละลายใช่ไหมครับ เด็กๆก็ต้องย้ายข้างใช่ไหมเอ่ย อ่ะ อุณหภูมิของสารละลายของเรามันติดลบอยู่ใช่ไหม เราก็ย้ายไปฝั่งนู้นให้มันกลายเป็นบวก อ่า มันก็จะเป็น สี่จุดสามสาม บวกกับอุณหภูมิของสารละลาย ฝั่งนี้ก็จะเหลือศูนย์แค่ตัวเดียว อ่ะ ทีนี้เราก็จะย้ายอีกรอบ ใช่ไหมครับ อ่า อุณหภูมิของสารละลายเราไม่ติดลบแล้ว เราก็ย้าย สี่จุดสามสาม เนี่ย จากที่มันเป็นบวกอยู่ เราย้ายไปอีกฝั่ง มันก็จะกลายเป็นลบ มันก็จะกลายเป็น ศูนย์ ลบกับ สี่จุดสามสาม เท่ากับอุณหภูมิของสารละลาย อ่า ทีนี้เราก็ได้คำตอบออกมาแล้ว อ่า อุณหภูมิของสารละลายเท่ากับลบ สี่จุดสามสาม องศาเซลเซียสนั่นเอง อ่า ประมาณนี้ ใกล้เคียงกับคำตอบเขาก็แสดงว่าใช่ อ่า อ่า สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยก็ทักมาถามครูได้ตลอดเวลาเลย อ่า